เดี๋ยวยายจะไปไล่งัวที่นู่นมาเด้อนี่ นี่เบิ่งเด้อ นี่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายคนโก้สุริโยบ้านกกอกด้วยนะคะ อืม เดี๋ยวยายจะไปไล่งัวช่วยเขา จะต้อมมันมาทางพี่นะมาทางพี่ เห็นบ่เราถือไป มันก็ พอเราไปมันก็ไปแล้ววัวน่ะคนเคยเลี้ยงวัวมันถูกกินมันก็ไปแล้วไม่ได้พูดยากนะ อ่า ยายอ่ะ บรรยากาศสวยค่ะบัดนี้วัวไปนู่นแล้วยายก็จะกลับเนาะ กลับไปทาง หน้าแม่โสระพีค่ะ ไปนั่งไลฟ์สดอยู่นั่นเนาะ บรรยากาศค่ะให้ เอฟ ซี ดูนะคะ เอฟ ซี ก็ดูนี่ตะวัน มองรีบลิวเทวทิวพนาไอ้เด็ก ไปไหนวะ โห ใกล้คำยำสนธยา กลุ่มชาวนา ก็เลิกจากงาน คุณพ่อเดินหน้า ต่อมาก็เป็นแม่ทัน ท้ายสุดก็คือแฟนฉัน เมื่อก่อนนั้นรักปานจะคืน เห็น เธอเดินผ่านหน้าของฉัน ผ่านทางนี้ทุกวัน เคยสัมพันธ์รักกันหวานชื่น เสียงเพลงเขาจะติดเหลืองไหมวะ โอ้ เพลงติดเหลือง เพลงติดเหลืองไม่ได้ค่ะ เอฟ ซี ค่ะย่านแต่มันติดเหลืองค่ะ อ่าอ่า เห็นไหมตะวันลับฟ้านะคะ พี่น้องสวยมาเนี่ย ตะวันลับฟ้ามูนกกาห้องเฝ้าทวิน จะคอยตับชั่วชีวิน ตราบชั่วฟ้าดินน้องหรือไม่ลง ตวงตัวตวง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  ตัวตวงตวงตวง ตัวตวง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  วันพฤหัส หนูมีนัดกับแม่อังคณาค่ะแม่ จะไปงานศพอาจารย์ชุลิน ที่งานแต่งเพลง เพลงให้ ให้แม่นาง โอ้วันพฤหัส อ๋อ ต้นอ้อจะกลับมาบ่ ฮะ ต้นอ้อแม่ไปเลี้ยงวัว ช่วยเขาเลยค่ะใจดีจังเลยค่ะ สวัสดีค่ะต้นอ้อจะกลับวันไหนคิดถึงจังเลย ต้นอ้อมาแล้ว ชุดรอต้นอ้อรอจีบต้นอ้อชุดรอรอจีบต้นอ้ออยู่เด้อ แม่บอกว่าแม่ต้องไปจีบดอกต้นอ้อกลัว ไม่จีบก็ได้จะจีบจีจี้เออชมกันแล้วกับจีจี้นะตั้งแต่นั้นมาจีจี้ไม่เข้าช่องแม่เลย <laughs> ย่าน ย่านค่ะ ดูแม่สรพีคันดอกอ้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับอย่าลองเน็ตมนค่ะ โอ้หายตั้งนานแล้วไปฉีดยาแล้วพ่อน่ะ อืม แล้วแม่ไปตีข้องตีกองกันเด้อ อืม ตีอโลกอาภาพตีให้เอฟซี เบิ่ง ค่ะ ที่เรื่องตีค่ะ อันตีข้องนี่อยู่สายประดา ไม่มีเนาะ แม่ตีอันที่ตีข้องตีกองมาหู้ไปใช้ ไม่เห็นค่ะดอกอ้อไม่รู้เขาเอาไปไหนอ่ะ ก็ไม่เป็นไรเนาะยายก็ขอ จบคลิปแค่นี้เลย โอ้เจ็บแข้งเจ็บขา เดินมากก็เลยปวดค่ะ มันขาตึงค่ะพี่น้อง อ่า ขอโทษค่ะ ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ยายด้วยค่ะ บ๊ายบายเด้อ